ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องรูปร่างรูปทรงกันนะคะเด็กๆ รูปร่างรูปทรงหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า shapes shapes รูปร่างรูปทรงนั่นเองค่ะ ในภาพเด็กๆ เห็นรูปร่างรูปทรงที่เด็กๆ รู้จักมีอะไรบ้างคะวงกลมสีเหลือง สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ สีม่วง สามเหลี่ยมสีฟ้า รูปหัวใจ สีชมพู หกเหลี่ยมสีส้ม สี่เหลี่ยมสีเขียวเรามาดูกันนะคะ อันแรกเลยสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่า square square สี่เหลี่ยมจัตุรัส จะมีสี่ด้านสี่มุมค่ะ ทั้งสี่ด้านก็จะเท่ากันทุกด้านนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้างนะหนังสือนิทานนั่นเอง เห็นไหมคะว่าเท่ากันทุกด้านเลย จะไม่มีด้านใดด้านหนึ่งยาวกว่ากันนะคะ มีโต๊ะเขียนหนังสือใช่ไหมคะ มีลูกเต๋า และมีอะไรอีกนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆลองไปสำรวจสิ่งของที่บ้านเด็กๆดูนะคะ มีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้าง ภาพต่อไป สี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่า rectangle rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็จะมีสี่ด้านสี่มุมเหมือนกันกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ว่าเขาจะไม่เท่ากันทุกด้านเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะมีด้านตรงข้ามเท่ากัน เด็กๆเห็นไหมคะ มือซ้ายกับมือขวาเนี่ยจะยาวเท่ากัน แต่ว่าตรงหัวกับตรงปากเนี่ยสั้นเท่ากันเลย สิ่งของที่เด็กรู้จักเช่น โต๊ะ หนังสือ หนังสือเรียนนะคะ หรือว่าสระว่ายน้ำนั่นเอง เด็กๆลองไปสังเกตดูนะคะ มีต่อไปสามเหลี่ยมสีชมพู สามเหลี่ยมหรือว่าภาษาอังกฤษ triangle triangle สามเหลี่ยมมี3ด้าน3มุมนะคะ แล้วก็มีหลายแบบด้วย จะเป็นทุกด้านเท่ากันหรือว่าด้านข้างๆยาวกว่ากันนั่นเอง หรือที่เรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองค่ะ สามเหลี่ยมที่เด็กๆรู้จักเช่น พิซซ่า ขนมเค้ก หลังคาบ้าน หรือว่าแซนด์วิชนั่นเองค่ะ ถ้ามีอะไรที่เด็กๆรู้จักก็บอกคุณครูมาเพิ่มได้เลยนะคะ ต่อมาวงกลมหรือว่า circle circle วงกลมนะคะ จะมีลักษณะโค้งกลมไม่มีมุม จะเป็นเส้นโค้งมาบรรจบกันนะคะ วงกลมเนี่ยถ้าแบ่งครึ่งแล้วจะเป็นรูปอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก รูปครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ อ่ะวงกลมที่เด็กๆรู้จักรอบตัวเด็กๆก็เช่นลูกบอลหรือว่าลูกฟุตบอลผลส้ม แล้วก็นาฬิกาค่ะ สำหรับเด็กๆอนุบาล1เราเรียนเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆลองไปสำรวจสิ่งของรอบบ้านเด็กๆนะคะว่ามีอะไรบ้าง ที่เป็นรูปร่างรูปทรงที่เราเรียนกันวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ